สวัสดีค่ะ รถยนต์บ้านๆราคาเบาๆ กันแดดกันฝนใช้งานได้จริง วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายนะคะทุกท่าน คันนี้เป็น Mitsubishi Ecar ค่ะทุกท่าน ราคาเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ สีสันรอบคันตามรูปเลยค่ะทุกท่าน นี่เป็นสภาพของภายในนะคะ ใช้งานได้ปกติค่ะ ขับขี่ได้นะคะทุกท่านวิ่งทางใกล้ทางไกลสบาย สนใจดูรถทดลองขับได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรคุยกับเจ้าของรถโดยตรงได้นะคะ แอดมินได้ใส่เบอร์ติดต่อพร้อมกับรายละเอียดของรถยนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจโทรไปนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางได้เลยค่ะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับวันนี้นะคะ แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ